สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตาหมูกับนู๋ปุ๋ยนะครับ ก็วันนี้ตาหมูก็จะมาทำนี่นะครับ สอนทำน้ำเขียวนะครับ น้ำเขียวเลี้ยงไรแดงนะครับ น้ำเขียวตาหมูก็สังเกตนะครับ จะเต็มกระมังครับฝนตกนะครับ แต่ก็ยังเขียวอยู่เขียวดีนะครับ ก็ จะ มาสอนทำครับอันดับแรกเราต้องมีนะคือเราต้องมีเลยนะครับ ก็คือ ก็มีน้ำเขียวนะครับ ก็คือหัวเชื้อนั่นแหละที่เราทำไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่นะครับอามินะครับ แล้วก็มีลำละเอียดนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ก็เป็น 15 15 15 ก็ได้ หรือ 16 16 16 ก็ได้นะครับ ก็ เราจะมาทำวันนี้มีผู้ช่วยทำเยอะนะครับนี่ครับดูนะครับ หนูย่า น้องวันนะครับหนูย่ากับพี่วันนะครับ ก็มาช่วยกันให้กำลังใจมาตักปลาหรือมาก่อกวนก็ไม่รู้นะครับอ่ะ เราเริ่มกันเลยครับ เราใส่อามิกันนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปเลยนะครับ
เนี่ย
ใส่เลยครับน้องปุ๋ย ใส่ละคนนะครับ คนนะครับ เราก็ใส่แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ใส่นี่นะครับ น้ำเขียว1ลิตรนะครับ ก็อันนี้ตะหมูตวงมาแล้วนะครับ ก็1ลิตร จะเกินนิดนึงก็ได้หรือจะขาดไม่ถึงก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็คนนะครับ ทีนี้ คนให้น้ำเขียวกับอามิเข้ากันนะครับ นี่นะครับ ทีนี้อามิพอน้ำเขียวกับอามิเข้ากันแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ นี่นะครับใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ4600นะครับ ก็ใส่1ช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องมูลเท่าไหร่นะครับ ก็กำลังดีนะครับ ราคามันแพงครับใส่ไปเลยครับน้องปุ๋ยครับ นั่นนะครับ ใส่ไปเลยเดี๋ยวปุ๋ยมันก็จะละลายในน้ำเองนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ นี่แต่หมูใช้สูตร16 16 16นะครับ สูตรเสมอนะครับใส่เลยนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ นี่นะครับ ใส่ไปแล้ว1ช้อนโต๊ะ นี่นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ใช้ อันนี้ครับคน เดี๋ยวลำเดี๋ยวใส่ตามนะครับเดี๋ยวเราคนแป๊บนึงคนปุ๋ยแป๊บนึงกันนะครับ นี่นะครับ พอแล้วนะครับก็เดี๋ยวมันก็ละลายเองมันนะครับ ก็ทิ้งไว้งั้นนะครับ ต่อไปใส่ลำนะครับ ลำ2ช้อนโต๊ะนะครับ
นี่เหรอ
ครับลำ2ช้อนโต๊ะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเราคนนะครับ นี่ครับล้างช้อนด้วยนะครับนี่นะครับ ก็ ที่ตาหมูบอกไปนี่คือต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ถ้าใครใช้ น้ำกะละมังเนี่ย40 ลิตร หรือว่าอย่างนู้น60 ลิตรนี่ ก็ตามนี้นะครับ ตามเพิ่มจำนวนปริมาณไปนะครับ ก็ถ้าเป็น40 ลิตรก็อย่างละ2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ลำ4ช้อนโต๊ะนะครับ อ้าวนะครับ พอเราคนเสร็จแล้วนี่นะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้ ถึงเย็นนะครับ ถึงเย็นตาหมูก็จะใช้กระชอนนี่ครับ กระชอนตักไรแดงนี่ครับ ตักพวกเศษ ตะกอนอะไร พวกเศษลำเศษอะไรพวกนี้ออกนะครับ ที่เราไม่ตักเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวปุ๋ยนะครับ ที่มันยังไม่ละลายเป็นเม็ดๆมันจะติดขึ้นมาทิ้งกันเสียดายนะครับ ที่เราตักคือตักเศษลำทิ้งเฉยๆนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้ น้ำเขียวของเรามันเน่านะครับเพราะมีลำมีอะไรไว้นานๆนะครับมันต้องใช้เวลาถึง 7-8 วันนะครับถึงจะนั่นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับนี่ตาหมูเพิ่งทำนะครับ ส่วนอันนี้นะครับนี่ครับตาหมูทำมา3วันนะครับ3วันยังมีกลิ่นแอมโมเนียอยู่ ยังมีกลิ่นแอมโมเนียอยู่ยังใช้งานไม่ได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ใช้มา7วัน8วันแล้วครับสามารถใช้ได้แล้วครับก็เราคนครับ คนเราจะได้กลิ่นนะครับถ้ามีกลิ่นแอมโมเนียอยู่เรายังใช้ไม่ได้นะครับส่วนนี้ทำมา5วันแล้วนะครับก็รออีกสัก2วันก็ใช้ได้นะครับ เราก็จะทำหมุนเวียนไปนะครับหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ จนเรา ให้เรา พอใช้คำนวณดูนะครับว่าเรามีปลาเท่าไหร่ครับตาหมูก็จะ ใช้2วันทำ1ครั้งนะครับก็ จะพอดีกับการใช้นะครับนี่ครับหมูก็จะมีสวิงนี่ครับเผื่อมีเศษอะไรลอยมาแล้วก็ คนครับ คนนะอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับเช้าเย็นนะครับก็คน2ครั้งอย่างนี้นะครับ คนไปเลยนะครับคนไป ตักเศษตะกอนออกด้วยนะครับนี่ครับจะมีเศษพวกเศษขยะอะไรอยู่ด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับเราก็ตักไปนะครับ คนไปด้วยตักไปด้วยนะครับ นี่นะครับ คนไปทุกอันนะครับนี่ครับ ส่วนอันที่เราทำที่แรกอย่าเพิ่งไปคนนะครับให้ปุ๋ยมันละลายก่อนนะครับแล้วเราค่อยคนนะครับนี่ครับ นี่ครับก็มีเศษตะกอนเศษอะไรเยอะแยะหมดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับพอ ครบ7วันนะครับก็นี่ครับตาหมูพามาดูนะครับก็ นี่ครับ เลี้ยงไรแดงนะครับ กระมังนี้นะครับบูมแล้วนะครับก็ไรแดงมากมายตักไปใช้ไปเช้าตักไปให้ปลากินแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับนี่ครับกำลังครับกำลังพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้นะครับก็น่าจะบูมนะครับ ส่วนตัวนี้เพิ่งใส่ไปเมื่อเช้านะครับก็ตาหมูมี3กระมังครับเลี้ยงหมุนเวียนกันนะครับ เพื่อให้พอใช้ตลอดนะครับก็ บอกไม่ถูกนะครับว่าจะหมุนเวียนเท่าไหร่ก็ต้องแล้วแต่ว่าแต่ละคนมีปลา กัดหรือปลาหางนกยุงหรือปลาคาร์ฟอะไรกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูกันนะครับลองคำนวณกันดูนะครับก็ถ้า ใครยังไม่มีหัวเชื้อน้ำเขียว หรือว่า จะไม่มีไรแดงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไรแดงอย่างนี้นะครับก็ สามารถเข้า มาสั่งตาหมูนะครับตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับขายแพงครับชุดละ60 บาทครับทำได้40 ลิตรนะครับก็ทำซื้อครั้งเดียวจบนะครับซื้อครั้งเดียวก็สามารถขยายได้ ต่อไปไม่รู้จักจบสิ้นนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เหมือนกันนะครับก็ซื้อครั้งเดียวก็ทำได้ยาวๆเหมือนกันนะครับ ก็ นี่ครับตาหมูก็เลี้ยงปลาไปเรื่อยนะครับมี น้องหนูปุ๋ยมีลูกครับก็มา เลี้ยงกัน นะครับอันนี้ก็พาเดินดูครับนี่กำลังจะ เทียบนะครับนี่ครับดูตัวเมียครับอ้วนตึบครับ อ้วนตึบนี่นะครับอันนี้ก็ตัวผู้ Half Moon นะครับสีดำหางทองนะครับก็ มาผสมตะหมูจะไล่ให้ ได้สีดำล้วนๆนะครับ super black นะครับส่วนนี้นะครับอันนี้ลูกมันครับมากมายนะครับก็มองเห็นไหมครับนี่โตนะครับนี่17-18 วันแล้วนะครับ ก็ย้ายมาอยู่นี่แล้วนะครับ อนุญาตครับเต้นโชว์หน่อยแล้ว เต้นโชว์หน่อย อภิวันสอนน้องเต้นโชว์หน่อยสิ พี่วันเขิน เอาแล้วนะครับก็ ตาหมูขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าใครสงสัยก็ แชทหรือว่าทักมาหาตาหมูได้นะครับ ตาหมูก็จะแนะนำให้นะครับ นี่ครับก็ส่วนชุดน้ำเขียวก็ราคาถูกๆนะครับก็กันเองนะครับ งั้นตาหมูขอจบคลิปแต่เพียงนี้นะครับสวัสดีครับ